สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หลังคณะพละศึกษาค่ะ เห็นเสียงดังๆข้างหลังแบบนี้ ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ มีงานเลี้ยงต้อนรับนิสิตชั้นปีที่หนึ่งและร่วมแสดงความยินดีกับนักกีฬามหาวิทยาลัย คณะพละศึกษาค่ะ บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
พ่อปู่ฤาษี ผู้มี
ค่ะขอสัมภาษณ์ท่านคณบดีนะคะว่า ในการจัดงานครั้งนี้ค่ะมีจุดประสงค์เพื่ออะไรคะ
ก็โดยประเพณีปฏิบัตินะคะเราก็จะมีการจัดงานเพื่อต้อนรับนิสิตชั้นปีที่หนึ่งทุกวิชาเอก แล้วก็ทำนองเดียวกันเนี่ยก็จะใช้โอกาสนี้ในการขอบคุณแสดงความยินดีให้กับนักกีฬาที่เป็นตัวแทนในการแข่งขันกีฬามหาลัย แล้วก็เป็นตัวแทนในการแข่งขันกีฬาในระดับต่างๆพร้อมกันนั้นสำหรับนิสิตทำงานสโมสร แล้วก็งานอาสาบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆเนี่ยเราก็ถือโอกาสเอ่อเลี้ยงต้อนรับในแล้วก็แสดงความชื่นชมในทีเดียวกันเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ยินไหม
ให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันได้ฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดตัว การรับปาก หัวใจ ลองถ้าเปลี่ยนภาพไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไปกับฉันน้ำหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้
คณบดีคณะพละ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเฟิร์นนะคะ ดาวคณะพละศึกษาของเรานั่นเองค่ะ อยากถามเฟิร์นว่ามีความรู้สึกยังไงที่มีส่วนร่วมในการงานในงานเลี้ยงวันนี้ค่ะ
บุคลากร
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานวันนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณประธานสโมนะคะ ที่ได้จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อปีหนึ่งและก็ทุกๆชั้นปีค่ะ
ท่านประธานที่ได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ประธานเปิด
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกตนะคะ ประธานเอกผู้นำพัฒนาการชั้นปีที่หนึ่งค่ะ อยากถามความรู้สึกของเกตว่า มีความรู้สึกยังไงบ้างกับการมางานเลี้ยงวันนี้คะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ทางคณะนั้นให้ความสำคัญกับนิสิตชั้นปีที่หนึ่งนะฮะแล้วก็ ผมก็ขอบคุณทางคณะพละศึกษามากครับที่จัดงานในวันนี้แบบรู้สึกรู้สึกผูกพันกับทางคณะมากครับ ก็ขอบขอบมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ